คิดฮอดน้องบุญแงดเดะ สิลองโทรหาเบิ่งกันนะ ไสล่ะเบอร์ ศูนย์สี่สาม แปดสามหนึ่ง สี่สี่สี่ ฮัลโหล แม่นเบอร์น้องบุญแงดบ่น้อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับที่นี่สถานีตำรวจภูธรน้ำพอง ดาบตำรวจชูชัยชอบสู้
อ้อ
รับสายครับ มีอะไรจะแจ้งความหรือเปล่าครับ
อืม บ่ บ่มีหยังดอกครับ ไอ้ ว่าสิโทรไปหาผู้สาว ขอโทษหลายหลายครับ
ขอบคุณครับ
น้องบุญแงดเฮ็ดเส้นอ้ายแล้ว
ได้รับหรือยังจดหมายที่อ้ายส่งไป อ้ายเขียนบรรยายกลั่นออกบอกความในใจ ว่าอ้ายคิดถึงยังรักและยังห่วงใย กลั้นไว้ไม่ไหว จึงใช้ลายมือสื่อสาร ข้อความ message เน็ตเมลไม่เป็น เช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนอ้ายทรมานคิดเห็นแต่หน้าสองเราในคืนวันวานวันเราเที่ยวงานบุญนั้นอ้ายจำได้ดี หลายปีบ่เคยพ้อหน้าหลายปีที่บ่เคยพ้อหน้าลืมคำสัญญาของเฮาแล้วไปฝ่ายผูกแขนที่เคยมัดไว้มัดไว้นะมัดไว้มัดไว้ไกลแล้วสิบ่ลืมให้หลังเศร้าซึมแล้วนั่งเขียนจดหมายเหมือนคนไกลตายแล้วนอน้อง แล้วนอ น้อง จดหมายรัก ฉบับบอกลาสุขทั้งกายอุราเถิดนะแก้วตาของพี่ อีกไม่กี่วันน้องคงจะเข้าพิธี อีกไม่กี่วันน้องคงจะเข้าพิธี ได้รับหรือยังจดหมายที่อ้ายส่งไป อ้ายเขียนบรรยายกลั่นออกบอกความในใจ ว่าอ้ายคิดถึงยังรักและยังห่วงใย เป็นไผน้อ เกียร์หมูอยู่เกียร์หมูอยู่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถ่ายอยู่หันละ ทำกุยตีเอานั่ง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 กันนั่งกัน แม่นมีเรื่องหยังลมหัวกุดจังได้พัดมาทางพี่
คือว่าข่อยมีเรื่องกลุ้มใจแม่บอย
มีเรื่องหยังล่ะองค์ชายเว้าให้ฟังมึงดู
โอ้ คือบอกคือหมอลำแท้
หมอลำเก่าหมอลำเก่า
คือว่า ข่อยมักผู้สาวคนหนึ่ง ชื่อบุญแงด
โอ้ยซื้อไปแต่ขี้เดียดแท้
เออนั่นล่ะ ข่อยไปขอเบอร์เขาแต่เขาก็ให้มาแล้วล่ะ แต่บัดข่อยโทรไป มันก็ติดเบอร์โรงพักแหมอ้ายมันหมายความว่าจั่งใด
นี่ เอ้ยจั่งซี้ล่ะโบราณเพิ่นว่าธาตุแต่แถนแน่นแต่ฟ้าข้าสิแม่นคู่กันเดี๋ยวก็สิได้คู่กันได้พ้อกันคือเก่าล่ะคำคุยเอ้ย
แม่นบ่อ้าย
แม่นแม่นแม่นเฮ้ยถ่าจะเข้าถ่าจะเข้าเดี๋ยวสิแต่งก่อนลำให้ฟัง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับครับครับเดี๋ยวสั่นผมไปเบิ่งหมูอ้ายก่อนเด้อ
เอาไปไปพุ่นหมูหมูโตนอ้วน
ใส่น้อหมูเฮาจัก ดีบ่ จั่งซี้แหล้วเนาะเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่น
เป็นจั่งใดล่ะหมู
โอ้เจ้าก็เศรษฐกิจพอเพียงคักๆเนาะอ้ายเนาะ
แม่นเลี้ยงซุอย่าง บ่เลี้ยงแต่เมียน้อย <laughs>
<laughs> ใส่ก่อนลำอ้ายนะ
นี่แล้ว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 เดี๋ยวสิลำสู่ฟัง
เอากันนะ
<coughs> โอ้ยเสียงบ่ดี
ให้ป้อนนำบ่นี่
มามา ฟ้อนบ่ฟ้อนบ่ <laughs>
<laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเด้อเอาเด้อเริ่มเด้อเริ่มเด้อ
เอาเลยพี่
ได้เบอร์ของเธอที่ร้านอาหารสาวแม่ตาหวานสาวงามเมืองลำน้ำพองแรกพบสบตาสเปคที่อายหมายปองอยากเป็นคู่ครองจึงลองขอ เบอร์การดา เธอจะเขียนเบอร์มาให้เธอจะละเขียนเบอร์มาให้รูปหัวใจส่งมาให้พี่อ้ายดีใจบ่เคยเป็นจังซี่ฟ้าวพับใส่กระเป๋าสุขแล้วละเฮาได้เบอร์ผู้สาวสิโทรหาเจ้ามื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้า ตื่นนอนอ้ายเฝ้าโทรไปหาอ้ายตื่นเต้นอุราสิได้เว้านำน้องรามผู้ชายรับสายที่นี่โรงพักรับแจ้งความผู้ชายรับสายที่นี่โรงพักรับแจ้งความเจ้าคงนั่งหัวยามยามที่ได้แจกเบอร์ขี้ตัว คือตัวกันคักกันแข่นคือตัวกันคักกันแข่นใจแค้นสมักอึกอึก บ่นึกสิเฮ็ดกันได้เหลือใจแท้ผู้สาวตัวให้ผู้บ่าวคิดนำหำฮอนผู้สาวกะล่อนน้ำพองเอ่ยน้ำพองเอ่ย
จบแล้วบ่อ้าย
จบแล้วจบแล้วจบแล้วเป็นไง
บ้า ก็โดนแท้อ้าย
โดนยัง
โดนใจนี่แล้ว
เจ้ว่ามันแต่งโดนคือข้าวเดียวนึงนะโอ้ยสุดยอดวะสุดยอดวะ
บ้า สุดยอดเลยพี่สุดยอดอีหลี เข้ากับชีวิตข่อยเลย
อืมสุดยอดวะ
ได้การหลายๆพี่
ได้การเลยเนาะ